ไปเลย
สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาล้วงลึกประวัติพระนักพัฒนารูปหนึ่งนะครับหลวงพ่อสมคิด พระครูถาวรเจ้าวาดวัดหินแท่นลำภาชี อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีครับกราบนมัสการครับอาจารย์
เจริญพร
อาจารย์ครับใช้คาถาบทไหนในการสร้างวัดนี้ครับ
พระธรรม
ก่อนก่อนอื่นนะครับวัดหินแท่นลำภาชีเนี่ยมีอุโบสถแก้ว
ธรรมบาแก้ว
สำเภาแก้วนะครับผมเลยอยากจะถามว่าพระอาจารย์บริกรรมหรือสวดคาถาบทไหนถึงจะได้บารมีในการสร้างเศรษฐีครับ
อ๋อ ก็คือ เราบวชมาเป็นพระนี่ก็ทำกิจวัตรของเราเนี่ยนะ
ครับ
สวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานถึงเวลาก็ ไปเดินธุดงค์
ครับ
ปฏิบัติธรรมกับครูบาอาจารย์ที่ มีความเคารพนับถือ
ครับ
นะแล้วก็ทำกิจวัตรให้ครบนะ
ครับ
จากสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ ปาฏิหาริย์ในพุทธศาสนานั้นมีจริง มันก็เกิดขึ้นได้นะด้วยการที่เราตั้งใจทำจริง
ครับ
ก็เหมือนญาติโยมอะถ้าญาติโยมจะทำอะไรสักอย่างงานหนึ่งเนี่ยถ้าโยมมีความอดทนมีความขยันหมั่นเพียรเนี่ยงานที่มันยากมากมันก็สำเร็จได้
ครับ
นะฉันใดก็ฉันนั้นแหละถ้าเรามีความตั้งใจในการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเนี่ยทำหน้าที่ของเราแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็สิ่งที่เป็นไปไม่ได้มันก็เกิดขึ้นได้
ยังไงครับอย่างของที่ของพระอาจารย์บอกว่าเป็นไปไม่ได้แต่เป็นไปได้
ก็คือ ด้วยความตั้งใจของเรานะในการประพฤติปฏิบัติเนี่ยนะแล้วเราก็ได้พบครูบาอาจารย์ดีๆพบญาติโยมที่ดีมีมีใจบุญใจกุศลอย่างเงี้ย นะดีดีดีหลายดีแล้วมาเจอกัน
ครับ
ก็ทำให้สิ่งที่มันดีเกิดขึ้นได้
ครับ
เช่นอาตมาภาพเนี่ยบวชตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปัจจุบันก็ ยี่สิบแปดพรรษา
พระอาจารย์พระอาจารย์บวชแก้บนหรือบวชตามประเพณีหรือตั้งใจบวช
เป็น ฉันบวชบวชฉันอยากจะบวช แก้กรรมมา
ครับ
บวชสิบห้าวัน
ครับ
บวชปุ๊บได้สองวันก็ไปอยู่ปริวาสกรรม
ครับ
เพื่อจะออกจากกรรมในป่าช้านั่นนะที่วัดที่ท่านเขาจัดเนี่ย
ครับ ไปไปอยู่วัดปริวาสกรรมที่วัดไหนครับ
วัดไกรนาสุพรรณบุรี
วัดปลายนาสุพรรณบุรี
ใช่ใช่ก่อนเข้าพรรษาเนี่ยเขาจะมีงานจัดสมัยก่อนนะนะฉันก็ไปแล้วก็อธิษฐานจิตก็ไปได้เจอครูบาอาจารย์ได้นั่งสมาธิกรรมฐานเนี่ยเราไม่เคยทำเพราะเราเป็นพระบวชใหม่เนี่ย
ครับ ครับผม ครับ
เราไปอยู่ตอนนั้นสิบวันเราต้องทำตามครูบาอาจารย์ฟังธรรมถึงเวลาต้องมา
ครับ
แล้วก็ได้เวลาปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติ
ครับ
นะก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ยันปัจจุบันเลยที่อยู่มาได้นะด้วยอานิสงส์ของการฟังธรรมเขาบังคับให้นั่งกรรมฐานเพราะการเข้าปริวาสต้องไปอยู่ในอาจารย์กรรมเขาว่าไงเราต้องทำตาม
ครับ ครับ ครับ
ก็ได้ตัวนั้นมานะได้สิ่งนั้นมานะ
พระพระอาจารย์พอครบสิบห้าวันทำไมไม่สึก
ก็มันมีเหตุนะเราเราก็อยากจะสึกเราก็ไปลองชุดมีชุดนะนะ
หรือ
ในสามพรรษานี่ไปลองตั้งสามปีแล้วใส่เสื้อใส่ผ้าจะสึกแล้ว
เดี๋ยวก่อน พรรษาแรกก็ลอง
ลองสองก็ลอง
พอสองก็ลอง
สามก็ลอง
ก็ลอง
สี่ไม่เอาละ
ทำไม
เพราะมีหลวงพี่ที่วัดนี่อยู่รูปหนึ่ง <coughs> ปัจจุบันท่านไปเป็นเจ้าวาดจังหวัดเลย
ครับ
ท่านก็พาไปเนี่ยอย่างไร
เป็นเจ้าวาดจังหวัดไหนครับ
จังหวัดเลย
จังหวัดเลย
อ่าเป็นพระพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงอย่างนี้
ครับผม
แกแนะนำพาไปอยู่ปริวาสป่าโน้นป่านี้ที่เขาเข้มๆที่เขาฝึกกรรมฐานดีๆ
ครับผม
เราก็ได้จิตจากตรงนั้นมา
ครับ
ได้ทำจิตจากตรงนั้นมา
ครับ
ก็เลยมาอยู่ปัจจุบัน ยี่สิบแปดพรรษานี้
ยี่สิบแปดพรรษา
ใช่
พระอาจารย์เล่าถึงความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ของคาถาชินบัญชรที่พระอาจารย์ท่องได้เลย
อ๋อคาถาชินบัญชรอาตมาภาพได้บวชก็เปิดหนังสือท่องทุกวันเลยตั้งแต่วันแรกในวันที่สิบห้า
ครับ
คือเรานับไงก็สิบห้าวันเราจะสึกแล้ว
ครับ
หรือหรือมันเป็นอะไรบางอย่างว่าเราจะสึกเราจะต้องท่องคาถานี้ให้ได้มันมีจิตอยู่สองอย่างนะ
ครับ ครับผม
ปรากฏว่าเปิดไปประมาณวันที่สิบหกเราก็ไม่ได้สึกเราก็ปิดหนังสือให้พระท่านนั่งพระสาธรรมิกเราก็สวด
ให้พระทานให้
ใช่ปิดแล้วเราก็สวดได้เลย
ครับ
สวดได้เลยเพราะคาถาชินบัญชรนั้นยาว
ครับ
แล้วบวชใหม่ๆเนี่ยมันยาก
ครับ
ภาษาบาลีเนี่ย เราเป็นฆราวาสมาเรามา มันไม่เหมือนเพลงนะคาถาเนี่ย
ครับ
มันยากนะเนี่ยก็เลยสวดได้ดังนั้นก็เป็นคติประจำใจว่าเราเนี่ยใช้คาถาชินบัญชร
ครับ
จนไปพบครูบาอาจารย์ที่ท่านใช้คณะว่าคณะสถาภูโต
ครับ
ก็คือพระอาจารย์พระครูมหาพุทธาภิรักษ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอินทร์บางของผมหรือว่าลูกศิษย์เรียกท่านว่าพระอาจารย์พิษณุ
ครับ
ปิยสีโล
ตอนนี้พระอาจารย์พิษณุยังอยู่ไหม
ยังอยู่แล้วก็สร้างโบสถ์ตอนนี้ ห้าหกหลัง
ห้าหกหลัง
กำลังใกล้จะเสร็จใกล้จะเสร็จ
ครับผม
ทำไปยี่สิบกว่าหลังแล้วจากวัดหินแท่นไปเป็นยี่สิบแล้ว
ครับ ครับ
สร้างอยู่ทางชัยภูมิ
พระอาจารย์ครับ
จังหวัดชัยภูมิ
พอพรรษาที่สามไม่คิดสึกแล้ว แต่ต้องอ่าไม่ได้คิดเลย
ก็ไม่ได้คิดเลยตั้งแต่นั้นมา ไม่ได้คิดเลยแต่ก็มีเหตุอยู่บ้าง มีเหตุช่วงสร้างอุโบสถมีความเครียดบ้างอะไรบ้างมาทำงานใหญ่นะ
ครับ
เราอาจจะมีบารมีช่วงนั้นเราอาจจะรับไม่ค่อยได้ไม่ค่อยถึงนะ
ครับ
ตั้งแต่ปีห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด
ครับ
ครับก็คิดเหมือนกันก็เลยไปเก็บตัวเรามีที่ร้อยไร่สำนักสงฆ์นะเลยไปประมาณเก้าร้อยเมตร
ครับ
ก็ไปเก็บตัวอย่างนั้นสามปี
ชื่อสำนักสงฆ์อะไรครับ
สำนักสงฆ์ป่าเขาน้อยพรหมรังสี
ครับผม
นะก็ร้อยไร่ก็ไปอยู่ที่นั่นแล้วเก็บตัวเรามีงานอะไรก็ลงมาดูแลตรงนี้ด้วย
ครับ
ก็ฝึกจิตก็ทำให้เราผ่านจิตที่สับสนวุ่นวายผ่านมาได้ในปัจจุบัน
ครับ พระอาจารย์เป็นพระหนุ่ม เรื่องผู้หญิงเรื่องสีกาเนี่ยพระอาจารย์ป้องกันยังไงครับ
อ๋อป้องกันเหรอ ก็คุยแต่น้อยแต่พระพุทธเจ้าท่านบอกแล้ว
ครับผม
เออถึงจะไปเป็นทำความคุ้นเคยเกินอะไรเกินถามว่ามีไหมเราเป็นพระหนุ่มนะก็มี
ครับ
ญาติโยมก็มาชอบธรรมดา
ครับ
ก็เหมือนฆราวาสนั่นแหละแต่เราจะทำตัวอย่างไรเราจะเว้นระยะห่างแบบไหน
ครับ ครับผม
ที่จะประคองตัวประคองตนมาได้
ครับ
ก็ปัจจุบันก็รอดมาได้ไม่ต้องสึก
ปีนี้ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับพระอาจารย์
อายุห้าสิบเอ็ดย่าง
ปีกุล
อ่าปีปีปีชวดต้นปี
ปีปี ปีปีชั่วต้นปี
อ่าใช่หนึ่งห้าต้นปี
หนึ่งห้าต้นปี
อ่ามีนาครบห้าสิบแล้วนี่ห้าสิบเอ็ด
ครับผม
อ่า
พระอาจารย์ครับตอนมาเป็นเจ้าวาด ทุกวัดนะครับมีปัญหาเรื่องกรรมการวัดพระอาจารย์จัดการยังไง
ก็มีนะมีปัญหาสามปีแรกที่เรามาเป็นนะสามปีแรกฝ่าจะสงบบังเอิญว่ากรรมการที่ปรึกษานะ
ครับ
ท่าน เข้มแข็งกรรมการคฤหัสถ์ที่ดูแลว่าเจ้าอาวาสฉันเนี่ยน่าจะ
ครับผม
ต่อเติมเสริมเสริมให้เป็นเจ้าวาดไปได้วัดเนี่ยน่าจะไปได้เข้มแข็งเราก็ได้ดูกำลังใจในส่วนนั้น
ครับ ครับ
ไอ้สิ่งที่มากระทบ เราฟังแล้วไม่เป็นมงคลไม่ชอบใจเราก็ปล่อยวาง
ครับ
แล้วเราก็ถามว่ามีอารมณ์ไหมพระหนุ่มก็มีนะมีความเครียดความโกรธแต่น้อยกว่าฆราวาส
มันมีมันมีบางกลุ่มไม่เอาพระอาจารย์มีไหม
มีบางกลุ่มไม่เอาก็มีแต่ว่าน้อย
อ่า
สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ที่เจ็ดสิบเอา
ครับผม
เพราะเห็นเราอายุน้อยจะปกครองวัดปกครองตนไม่ได้
ครับ
ก็มีแต่เราก็แสดงให้เห็นว่าจากสามปีมาแล้วก็ทุกอย่าง ก็ในวัดก็มีการพัฒนาเพิ่มขึ้น
ครับ
แล้ว กรรมการญาติโยมก็สามัคคีกัน
ครับ
ไม่ทะเลาะกัน
ครับ
เจ้าวาดว่าไงก็ว่าตามในปัจจุบัน
ครับ
เราใช้ระบบว่า การบริหารจัดการก็มีไวยาวัจกรสองท่าน
ครับ
มีกรรมการร้อยยี่สิบ
ครับ
มีงานอะไรก็ถ้าไม่มีโควิดฉันประชุมทุกเดือน
ครับ
ประชุมแล้วเราก็ มอบ น้ำใจถ้าเรามีกำลังเราก็ให้ข้าวสาร
ครับ ครับ
ข้าวสารอ่า ไข่
ครับ
หนึ่งแผงปลากระป๋องบ้างอะไรบ้างให้ญาติโยมที่ทำบุญตักบาตรกับเรา
เนี่ย ครับ
มันก็เหมือนว่าเป็นการปลุกจิตปลุกใจว่าเราไม่ได้รับอย่างเดียวนะวัด
ครับ
วัดไม่ได้บอกบุญกฐินพระป่าสร้างอย่างเดียว
ครับ
เราสร้างคนไปด้วยแล้วก็ ให้โยมไปด้วย
ครับ
มันก็เลยกลายว่า โยมก็จะคิดลบกับเราก็กลายมาบวกว่าวัดก็เป็นที่พึ่งได้เหมือนกันนะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าจะพึ่งเรื่องของการมาทำบุญอย่างเดียว
ครับ
เราก็เป็นผู้สงเคราะห์ผู้ให้ด้วย
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าวัดหินแท่นลำบาชีนั้นกรรมการร้อยยี่สิบคนก็สามัคคีปรองดอง
ครับ
มีงานอะไรก็ ไม่ต้องทำโรงครัวปัจจุบัน
ยังไงครับ
มีโรงทานโรงทานนะข้าวอาหารนะน้ำดื่ม
แต่ก่อนแต่ก่อนนู้นวัดต้องทำโรงครัว
แต่ก่อนก็ต้องทำสี่ห้าหมื่นขั้นต่ำแต่ปัจจุบันก็ไม่ต้องเสียเงินจากวัดโยมกรรมการเราเนี่ย
ครับ
ก็รวมกลุ่มกัน
ครับ
สามกลุ่มยังไงก็ โยมสามห้าสามร้อยห้าร้อยคนได้เลี้ยงกันได้
ครับ
ก็ไม่ต้องเสียปัจจัยจากวัดออก
ครับ
ช่วยเหลือกัน
ครับ
เป็นการสามัคคีในหมู่คณะด้วย
ครับ
งั้น
พระอาจารย์ครับพอเป็นเจ้าวาดแล้วใครคนหลายคนมองว่าเป็นเรื่องสบายแต่จริงๆแล้วไม่ได้สบายอย่างที่คนคิดยังไงครับพระอาจารย์
อ๋อ ปัจจุบันนี้เป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการเนี่ยไม่สบายอย่างที่โยมมอง
ครับ
โยมบอกว่าจะสบายก็ไปบวชเป็นพระสิ
อ่า
มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วปัจจุบันเนี่ยพระไม่ต้องทำงานหนึ่งโครงการของบ้านรักษาศีลห้านะ
คือ ใครที่บอกว่าอยากสบายไปบวชเป็นพระไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วเพราะพระเนี่ยเดือนที่ที่ที่ผ่านมาอาตมาภาพประชุมมาสี่วัน
ครับ
ประชุมสี่วันนะประชุมที่วัดเจ้าคณะภาคประชุมที่จังหวัด
ครับ ครับ
ประชุมที่อำเภอ
ครับ
สี่วันประชุมประชุมก็ต้องนำนโยบายของมหาเถรสมาคมมาเสริมเติมต่อ
ครับ
เช่นปัจจุบันจะมีโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า
ครับ
เราก็ต้องช่วยเหลือญาติโยมทำยังไงให้โยมรักษาศีลทำยังไงโยมมีอุปสรรคปัญหาอย่างไรแบบไหน
ครับ
สองโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข
ครับ
วัดจะต้องเป็นวัดห้าสอโยมมาติดต่ออะไรจะสะดวกสบายสะอาดอะไรเงี้ย
วัดต้องห้าสอแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลหนองประจำตำบลจะต้องมีทุกตำบล
ครับ
ชื่อย่อว่าอปต
อ่า
ถ้าทางบ้านเมืองอบต
อ่า
องค์การบริหารส่วนตำบล
ครับ
ของพระนั่นอปตหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล
ครับ ครับ
มีงานแปดด้านที่หน่วยนั้นจะต้องทำ
ครับ ครับ
หนึ่งเลยสงเคราะห์สาธารณะสงเคราะห์ศึกษาสงเคราะห์การศึกษาสงเคราะห์ สาธารณูปการการปกครองการเผยแผ่หกด้านมีอีกสองอย่างมีเรื่องของ
ครับ
สัมมาชีพ
อ่าครับ
ธรรมดาพระเนี่ยไม่รู้หรอกว่าสัมมาชีพอะไรพระจะต้องไปแนะนำโยมว่าจะทำยังไงเนาะเศรษฐกิจพอเพียงเราจะทำยังไงดีต้องไปให้ความรู้นะ
อ่ะ
แล้วพระก็ต้องไปศึกษาความรู้ตัวนี้ด้วยแล้วก็มีสุขอนามัยถ้าจำไม่ผิดเรื่องของ ประชุมทันทีเนี่ยเอาหมอพยาบาลมาตรวจวัดความดันมาตรวจเบาหวานตรวจอะไรเนี่ยต้องร่วมด้วยกับทางชุมชนในปัจจุบันมีแปดด้านที่เจ้าอาวาสจะต้องทำหน่วยอบรมจะต้องทำต้องทำไม่ได้สบายอย่างที่คิดแล้วก็ทำอะไรไปต้องรายงาน
ครับ ต้องทำครับ
ประชุมนะเจ้าคณะภาคท่านประชุมต้องรายงาน ทำ powerpoint รายงานทุกเดือน
คือพระ
ตำบลนี้อำเภอนี้ทำอะไรบ้าง
ครับ
เพราะว่าจะได้ เป็นแนวของมหามติของมหาเถรสมาคมเราก็ต้องสนองงานเพราะเราเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาเนี่ยจะมานั่งกรรมฐานสวดมนต์ไหว้พระอย่างเดียวก็ไม่ได้แล้วต้องมีงานเพิ่มเข้ามาและงานสงเคราะห์เพิ่มเข้ามา
ครับ ครับ ครับ
สงเคราะห์ชุมชน ให้เป็นบวรวัดบ้านโรงเรียนอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกับเราด้วย
อาจารย์โครงการบวรบวรนี้ยังอยู่ไหมครับทุกวันนี้
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่
ยังอยู่ทุกวัดทุกตำบลอำเภอจังหวัด
ครับ
แล้วก็มีโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าด้วย
ครับ
โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะภาคสิบสี่พระเทพศาสนาภิบาลมาเป็นประธานขับเคลื่อน
ครับ ครับ
เห็นไหมโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า
ครับ
ไปตรวจเยี่ยมจังหวัดโน้นจังหวัดนี้
ครับ
มีกิจกรรมอะไรคืบหน้าไหมมีงาน ในชุมชนนั้นมีอะไรที่มันดีแก่ชุมชนเพิ่มเติมมีสัมมาชีพมีอาชีพอะไรไหมวัดได้แนะนำอะไรบ้าง
ครับ
ที่จะมีส่วนร่วมตรงนั้นเขาต้องการให้วัดนั้นมีส่วนร่วมกับชุมชน เราก็จะได้อยู่อย่างเป็นสุข
มาก ครับ พระอาจารย์ครับได้รับความร่วมมือพอพระออกไปทำงานเนี่ยญาติโยมโอ้โหพระเอาการเอาการออกหน้าออกหน้าพระเหลืองออกหน้าเนี่ย
ก็ได้รับ ได้รับความร่วมมือระดับจังหวัดผู้ว่าเป็นประธาน
ครับ
ระดับอำเภอนายอำเภอ
ครับผม
ระดับตำบลก็องค์การบริหารส่วนตำบล
ครับ
ที่จะทำงานควบคู่กันไป
ครับ
ก็เป็นอะไรที่เรามองมองว่าเหมือนใหม่แต่จริงๆแล้วไม่ใหม่หรอกเพราะว่า
ครับ
โครงการนี้มันมีตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบแปด
ครับ
โครงการของมหาเถรสมาคม
ครับ
แล้วเราก็มาต่อยอดเพื่อจะให้ สังคมนะอยู่เย็นเป็นสุขในชุมชนนั้นๆ
ครับ
เมื่อมีความเข้มแข็งเนี่ย อ่าก็จะทำให้วัดบ้านโรงเรียนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
อาจารย์ครับเวลาทำงานเนี่ยมันต้องมีค่าใช้จ่าย
ใช่
ใครสนับสนุนค่าใช้จ่าย
หาเอง
อ้าว
งบประมาณนี้
เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อน
ช่วยกันทำเอาเอง
คือถ้าเป็นของรัฐเนี่ยงบประมาณมาพร้อมกับโครงการ
ใช่
แต่ของพระเนี่ย โครงการมางบประมาณพระไปหาเอง
ใช่เราก็มีอย่างหน่วยอบรมอบตเนี่ยองค์การ หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลเนี่ย
ครับ
เขาให้ตั้งตรงนี้นะให้เปิดบัญชีธนาคาร
ครับ
เจ้าเจ้าอาวาสหรือเจ้าตำบล ในวัดนั้นเป็นประธาน
ครับ
มีกำนันเป็นประธานฝ่ายฆราวาสให้เปิดสามชื่อแล้วก็สามารถบอกบุญเข้ามาได้
ครับ ครับ
แล้วก็เอาเงินจำนวนนี้ไปบริหารจัดการ
ครับ
เริ่มเปิดประชุมกันเมื่อเร็วๆนี้แหละ
ครับ
ก็คงจะต้องปีใหม่ไปแล้วก็คงจะต้องทอดผ้าป่าสมทบเรื่องของโครงการสงเคราะห์อะไรประมาณนี้
ครับ
เราสามารถทอดผ้าป่าได้ไม่ผิดระเบียบ
พระอาจารย์ครับเวลามีกฐินพระป่าทุกวันนี้บอกบุญง่ายขึ้นหรือ
ยาก
เศรษฐกิจทำไม
ยากอาตมาภาพเป็นเจ้าวาดมาไม่เคยไปบอกบุญกฐินพระป่าที่ไหน
ครับ
บอกแต่ที่วัดอย่างเดียว
บอกที่วัดอย่างเดียว
ลงไลน์ลงเฟซแล้วก็ซองก็ไม่แจกกรรมการด้วยแต่มีใครอยากได้ก็ต้องมาขอแล้วก็ให้ไป แต่ที่จะเอาซองไปให้ญาติโยมแล้วตรงนี้ไม่ทำ
ครับ
แต่เราก็ดูว่าเปลี่ยนเปลี่ยนภาพใหม่ว่าที่อื่นอาจจะทำมันมีความผิดหรอก
ครับ
ถ้าไปให้เจาะจงแต่ถ้าไปได้ไรมันไม่ได้
ครับ
ไม่สามารถไปได้ไรนอกอำเภอได้อย่างวัดเนี้ยอำเภอด่านมะขามเตี้ยเราก็บอกบุญได้ในอำเภอเราจะไม่บอกบุญเนี่ย
แต่ก่อน แต่ในอดีตนั้นไม่ไม่ได้ในอดีตนั้นเราอาจจะเห็นว่าไปตั้งตรงโน้นตรงนี้ยาก่
ใช ใช่ตั้งอยู่กับที่ก็ได้อยู่แต่ไปเดินบอกบุญผิดระเบียบ
ครับ
สามารถแจ้งผู้ปกครองแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยเพราะมันนอกเขตไม่ได้
ครับ
อำเภอไหนอำเภอนั้นวัดนี้อยู่อำเภอนี้ก็บอกบุญได้ในอำเภอนี้เรียอะไรได้อำเภอนี้อย่างเดียว
ครับ ครับ
ไม่สามารถไปอำเภออื่นจังหวัดอื่นได้ที่ไปกันผิดทั้งนั้น
อ่า ครับผม
อ่า
อ่าพระอาจารย์ครับเวลามีงานบุญแต่ละทีเนี่ยได้ใครมาช่วยงาน
ได้ใครมาช่วยงานก็ได้ญาติโยมที่ ที่อุปถัมภ์วัดที่ก็เห็นว่าวัดเราเนี่ยทำแล้วมีความเจริญรุ่งเรืองทำแล้วทำจริง
ครับ ครับ
ใช่ เขาก็ติดตามทุกปีก็จะมาเป็นเจ้าภาพร่วม
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือที่อาจจะไม่พูดถึงไม่ได้คือคณะกรรมการจะมีความสามัคคีถึงกำลังทรัพย์น้อยแต่กำลังใจมาก
ครับ ครับ ครับ
นะ ก็มาออกโรงทานมาช่วยเหลือกันมาต้อนรับ
ครับ
ก็ทำให้วัดนั้นขับเคลื่อนไปได้
ครับ พระอาจารย์ครับในฐานะเจ้าคณะตำบลเนี่ย จำนวนพระที่น้อยลงเนี่ยพระอาจารย์หดหู่ใจไหมครับ
ก็พูดถูใจนะอย่างเช่นวัดอาตมาภาพนะปกติก็จะมีสิบกว่ารูปขึ้นไป
ครับ
ปีนี้เหลือแค่แปดรูป
ครับ
บวชยี่สิบรูปก็สิบห้าวันหนึ่งเดือนก็ศึกษาลาเพศไปแล้ว
ครับ
นะ ก็ ต่อไปก็เป็นปัญหาใหญ่ของคณะสงฆ์เรานะ
ครับ
ก็เป็นของเจ้าคณะผู้ปกครองโดยเฉพาะตำบลอำเภอจังหวัดขึ้นไปที่จะดูแลแก้ไขอย่างไร
ครับ
ส่วนปัจจุบันเนี่ยบางวัดก็มีเรื่องของเณรอุปถัมภ์นะที่จะแก้ไขก็คือ
ครับ
เอาลูกหลานญาติโยมที่ยากจนมาเรียน
ครับ
เรียนประถมมัธยมแล้วส่งเรียนทางพุทธศาสนาด้วย
ครับ
ก็ก็บางวัดก็เริ่มมียอดสามเณร
ครับ
แต่หายไปเยอะมากปัจจุบัน
ครับช่วงโควิดปรับตัวยังไงครับพระอาจารย์
ช่วงโควิดปรับตัวยังไงเหรอก็ บังเอิญวัดแต่ละวัดเนี่ยก็จะมีเรื่องของเงินสะสมของเก่านะ
ครับ
ก็ใช้ของเดิมบ้างแล้วก็ ญาติโยมก็ไม่ทิ้งนะอย่างวัดจะมีกิจกรรมอะไรก็โยมก็บริจาคนะแต่มันน้อยอาจจะเหลือ
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ก็ไปได้เพราะหนึ่ง เราก็บิณฑบาตโปรดญาติโยม
ครับ
นะเรื่องอาหารการขบฉันก็เหมือนเดิม
ครับ
โยมก็ทำบุญเหมือนเดิมโยมบ้านไหนติดโควิดเราก็ไปช่วยเหลือโยม
ครับ
ทีนี้นะก็ปรับตัวคือให้อยู่กับสถานการณ์อยู่กับสภาพได้เพราะพระเรามัชฌิมา
ครับ
นะอยู่แบบพอเพียง
ครับ
ทางสายกลางอะไรประมาณนี้ นะก็ไม่ได้มีอะไรก็หยุดการก่อสร้างก็ไม่สร้างก็ไม่จำเป็นนะไม่ต้องทำ
ครับ
ทำเฉพาะที่ทำได้ก็มีค่าน้ำค่าไฟเราก็อยู่ได้
ครับ ครับ พระอาจารย์ครับตอนที่เราสร้างโบสถ์ใหญ่ๆโตๆเนี่ยมีคน ไม่เห็นด้วยไหม
ก็มีนะเสียงอะไรต่างๆมากมายแต่เราก็ปล่อยวางเพราะว่า
ครับ
เราได้เจ้าภาพซึ่งเจ้าภาพก็มีความประสงค์อย่างนี้แต่เริ่มต้นการทำเราก็มองมันจะจบยังไงมันจะไปแบบไหน
ครับ ครับ
เพราะมันใหญ่เหลือเกิน
ครับ
ก็คิดต่างๆนานาแต่เมื่อได้ลงมือทำไปแล้วเนี่ย
ครับ
ในเมื่อ เจ้าภาพทำจริงเราก็จริงด้วยนะจริงใจต่อกัน
ครับ
ศรัทธาต่อกันทางการพุทธศาสนามันก็ไปได้
ครับ
มันเป็นความสามัคคี แล้วก็สามารถให้ให้อุโบสถเป็นจำนวนร้อยล้านเกิดขึ้นได้
ครับ
ซึ่งบางคนก็บอกไม่จำเป็น ก็ใช่ในความคิดของโยมแต่เจ้าภาพเขาตั้งใจทำแบบนี้แล้วก็สำเร็จด้วย
คน คนมองคนคนหนึ่งมองว่าไม่จำเป็นแต่เจ้าภาพเขาศรัทธา
อืม ใช่
เขาไม่ได้ไปรบกวนงดปัจจัยคนที่บอกว่าไม่จำเป็น
ถูกต้องเลย ถูกต้องเพราะคนที่มีความศรัทธาที่มีความพร้อมในพระพุทธศาสนาแล้วมากมาย
ครับ
ไม่หมดคนบุญคนใจบุญคนพุทธไม่หมดไปในโลกนี้
ครับ
อืม
พระอาจารย์ครับมีคติประจำใจยังไงครับ
คติประจำใจฉันนะนะ
ครับ
เอ่อคิดดีพูดดีทำดีมีสุข
ครับ
และคติประจำใจ
ยึดมาตลอด
ประจำใจติดไว้เลยติดที่ที่สำนักงานไว้เลย
ครับผม
คิดดีพูดดีทำดีด้วยคิดดีพูดดีแล้วทำไม่ดีมันก็ไปไม่ได้
ครับ ครับ
เมื่อสามอย่างสามดีมันเกิดขึ้นแล้วนะความสุขมันก็เกิดขึ้นกับตัว
ครับ
ไม่ว่าพระหรือโยมชุมชนไหนถ้าทำได้อย่างนี้มันก็ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งแบ่งฝักพรรคแบ่งฝ่ายแบ่งพวก
ครับ
เจริญพร
พระอาจารย์ครับประหยัดยังไงครับวันนี้เรื่องไฟ
พอประหยัดยังไงอาตมาภาพเนี่ย ติดแผงโซลาร์เซลล์ที่จะใช้ในอุโบสถปัจจุบันเนี่ยไฟที่ใช้มากที่สุดคือในอุโบสถ
ครับ
มีไฟไฟเนี่ยพันกว่าหลอด
ครับ
นะเปิดไม่หมดก็ไม่ค่อยสว่างอะไรเงี้ย
ครับ
มันต้องเปิดทุกวันโยมมามากมาน้อยก็ต้องเปิด
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้เรื่องของการติดแผงโซลาร์เซลล์ลงทุนครั้งหนึ่งสี่แสนบาท
ครั้งเดียวเลย
ใช่สมัยก่อนนั้นที่โยมมาร่วมบุญก็สี่ห้าหมื่นบาทต่อเดือนค่าไฟ
ครับ ครับ
หมดไปแล้วโยมมาทำบุญหลักหมื่นก็เอาไปให้ค่าไฟกันหมดละ
ครับ
ปัจจุบันก็เหลือไม่เกินสองหมื่นหมื่นห้าค่าไฟฟ้าวัดก็โควิดมาเราก็อยู่ได้เพราะเรา
ครับ
วางแผนก่อนโควิดจะมาติดแผงโซลาร์เซลล์
นี่จะขยายไฟทั้งหมดไหมว่าเป็นโซลาร์เซลล์
ก็ ยังไม่ขยายเพราะว่า อ่ายังพอรับได้ พอรับได้
ไอ้ไอ้แผงที่ทำอยู่ทำได้
ทำได้ทำได้
นี่คือการประหยัดของวัดนะครับ
ใช่ หมื่นกว่าบาท
มือประหยัดเหลือหมื่นกว่าบาท
ใช่ แต่ว่าที่เราติดไปนั้นนะก็ถ้าเราจ่ายค่าไฟคือเราเราได้ทุนคืนแล้วตอนนี้เป็นกำไร กำไรหมายความว่าถ้าเราเสียปีละเดือนละสี่หมื่นปีก็สี่ห้าแสนนะ
อ่าครับ
เราก็มาเสียแค่แสนกว่าไม่เกินสองแสน
แสนกว่า
แสนกว่า
เอาเงินที่เหลือนะเอาไปทำอย่างกิจกรรมอย่างอื่น
ใช่ใช่ไปไปทำอย่างอื่นได้เยอะ
นี่นะครับเป็นแนวคิดดีๆของพระอาจารย์สมคิดนะครับ พระอาจารย์ครับ เป็นคนพื้นไหนครับ
อ๋ออาตมาภาพเนี่ยเกิดอยู่ อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ครับ
แต่
ใกล้ใกล้นี่ไหมครับ
ใช่แล้วก็ไปอย่างนี้ก็ชั่วโมงนะ
ครับผม
อำเภอบ้านโป่งนะแล้วก็มาโตที่นี่แปดขวบก็มาเรียนโรงเรียนวัดหลังหลังวัดนี่แหละ
เป็นโรงเรียนของวัด
เป็นโรงเรียนหมู่บ้านเราเนี่ยติดกับวัดนะ
ครับผม
ก็มาเรียนที่นี่ตั้งแต่ย้ายมาตั้งแต่อายุแปดขวบ
ครับ
นะก็มาเรียนโรงเรียน
ย้ายตามพ่อหรือตามแม่
ใช่ตามโยมพ่อ
โยม
โยมพ่อแกเป็นคนบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ครับพระอาจารย์เป็นเป็นชาวสวนชาวไร่
ชาวไร่โยมพ่อแกก็มาซื้อที่ไว้สามสิบไร่แต่ก่อนมันต้นไม้ใหญ่ๆ
ครับผม
สมัยก่อนนะนะก็มาทำไร่อ้อยไร่มันอะไรเงี้ย
ครับ
ทำครอบครัวเล็กๆอะไรเงี้ยเกิดในครอบครัวยากจน
ครับ
ก็ทำไร่บางรับจ้างบ้างอะไรประมาณนี้
ครับ พระอาจารย์เรียนจบจบปไหนครับ
ฉันจบประถมหกก็ต้องมามาเป็นพระมาบวช
ได้ไปเกณฑ์ทหารไหมหรือตัวเล็ก
ไปไปไปเกณฑ์ทหารมาบวชอายุยี่สิบสาม
ไปเกณฑ์ทหารตอนนั้นเรื่องใหญ่ไหมครับเกณฑ์ทหาร
ใช่ โอ้เรื่องใหญ่เหมือนกันเนาะใจก็อยากจะเป็นอีกใจก็ไม่อยากเป็น
ครับ
เพราะเป็นพี่ใหญ่พี่ชายคนโต
ครับผม
พี่ชายคนโตมีพี่น้องหกคนด้วยกันมีน้องอีกห้าคนอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เราก็ถ้าไปแล้วก็จะเสียกำลังหลักของพ่อแม่
ครับ
ให้ช่วยพ่อแม่ทำไร่ ทำงานอะไรประมาณนี้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรง
ครับผม ครับ
เป็นเพราะเป็นพี่พี่พี่ชายคนโต
ครับ
อ่า
พระอาจารย์ครับเวลาจะสร้างวัตถุมงคลที่วัดนี้ทำยังไงครับ
ก็ ก็ทำพิธีตามแบบว่าเราอาตมาภาพนี่ก็มีครูบาอาจารย์นะ
ครับ
อย่างเช่น ฝังตะกรุดทองคำของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่อย่างเงี้ย
ครับ
หลงแล้วก็ อ่า หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว
หนูบอกแล้ว ขอ
ปาจีน
วัดเขาแหลมใช่เป็นอาจารย์
ตอนนั้น ทำยังไง
ครับ
ไม่รู้
ถ่ายทอดวิชาให้
หนูก็ไม่ไป
นะแล้วก็ หลวงปู่แย้มสามงาม
ไม่ ไม่มี
ครับ
เมตตาอธิษฐานจิตวัตถุมงคลให้หลวงพ่อรวยวัดตะโก
ครับ ครับ
ที่ไหนก็หนูทำได้หมด
ทางอยุธยาก็หลายรูปปัจจุบันก็ หลวง ที่สมุทรสงคราม
พระมหาโสศักดิ์
ที่ของที่ไหน
ไม่ใช่
พระอาจารย์อิน
หลวงพ่อใจวัดพญาญา
ที่
ครับ
เป็นอาจารย์
รู้ อะไรตาตา
ครับ
ดูแล
ตา
มีงาน
คือ
ปลุกเสกวัตถุมงคลท่านก็จะมีเมตตาไมตรีจิตให้
ครับ
แล้วก็มีสหธรรมิกหลายรูปเหมือนกัน
ครับ
นะวัดก็ออกวัตถุมงคลไปสิบกว่ารุ่นแล้วแหละ
มันมันมีแต่มันไม่เพียงพอที่จะ
ครับ
ก็มี มีเรื่องของประสบการณ์เรื่องอะไรบ้างแต่เราก็ไม่เน้นอะไรหรอกเป็นเน้นว่า วัตถุสิ่งของนะเราทำด้วยใจ
มันมีแต่มันไม่
คน
ครับ
เพียงพอถ้ามันไม่เพียงพอก็เข้ามา
ที่พกด้วยใจมันก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ทั้งหมด
ครับ
มันก็ไม่เพียงพอเพราะ
นะ
พระอาจารย์
คนมันเยอะมาก
มองยังไงที่คนมาโจมตีเรื่องการสร้างวัตถุมงคลของวัด
มันก็ไม่มีใคร มาเกี่ยว
ถ้าเราคิดว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมันไม่ได้ทำเป็นพุทธพาณิชย์
ก็เลยนะ
ครับ
นะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเพราะว่าการทำวัตถุมงคลก็มีตั้งแต่อดีตกาลและสมัยก่อนก็แจก
ครับ ครับ
พอยุคสมัยก่อนนะ
ที่หนูเป็น หนูเครียดนะหนูเครียดจริงๆนะ
อ่า มีโยมอุปถัมภ์สร้างวัด
หนูพูดตรงๆนะ
มีกฐินพระป่าทีก็แจ้ง
ครับ
นะปัจจุบันเนี่ยก็เป็นความหนักใจของเจ้าอาวาสทุกๆวัดต้องบริหารจัดการเองโยมอุปถัมภ์จริงๆแล้วไม่ไม่ไม่เยอะหรอก
ก็คือเรียกมาว่าที่ไหนไง
นะมีบางวัดเท่านั้นแหละ
หนูว่าหนูไม่หาย
วัดที่มีความเจริญรุ่งเรืองมีโยมอุปถัมภ์มีเจ้าภาพกฐิน
หนูก็ถามหนูว่าห้าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ห้าปีสิบปียี่สิบปีอะไรเงี้ย
ครับ
ส่วนวัดต่างจังหวัดเราเนี่ยก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง
ไม่หายคนเยอะๆเนี่ย
บางวัดเนี่ยค่าน้ำค่าไฟยังไม่มีเลยนะอำเภอนามะขามเตี้ยเราเนี่ย
มันเด็กตายเนี่ย
ครับ
บางวัดจะเป็นอย่างนั้นเลยนะในภาษาเนี่ย
มันหลังหลัง อย่างนี้
ครับ
อย่างติดค่าไฟสองสามเดือนเขาจะมาตัดอยู่แล้วก็ไปให้เดือนเก่าอะไรเงี้ยมีหลายวัด นะไม่เอ่ยชื่อถึงแล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพระเนี่ยต้องช่วยเหลือตัวเองนะ
ครับ
ในส่วนญาติโยมจะมองไงก็แล้วแต่มุมมอง
หนูทำไมหนูไป
ครับ
เพราะการมองมองได้หลายทิศทางหลายหลายรูปแบบ
หนูหนูหนูอะไรเนี่ย
เราจะให้มองเหมือนเราทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้หรอกมนุษย์เรา
ครับ
หนูว่าหนูถามว่าหนู
นะ เออไม่งั้นจะเป็นมนุษย์แต่ถ้าคนเนี่ยจะมองเหมือนกันคนจะมีศีลห้าปกติ
ครับ
นะก็จะมองเหมือนกันแนวทางเดียวกัน
คนไม่ขาย
ส่วนเราเนี่ยก็ทำมาส่วนหนึ่งไม่มาก
หนู ไม่ให้หนูไป
ทำให้ที่ระลึกญาติโยมบ้างแล้วก็ส่วนหนึ่งก็วางไว้ในตู้เพื่อให้บูชา
คนเยอะ
ครับ
เพื่อมาเป็นค่าน้ำค่าไฟเพราะวัดเราเนี่ย
ครับ
วัดวัดวัดใหญ่ก็จริงค่าใช้จ่ายเยอะแล้ว มันติดเขตชายแดนนะไปสามสิบกิโลก็ติดตะนาวศรีสวนผึ้งนะ
ครับ
นะมัน
หนูเข้าไปทำไม
มันติดเขตชายแดนเราก็มีไว้บ้าง
ตอนนี้ไปห้าหก
ครับ
นะก็ถือว่าเป็นพุทธานุสติ
เลย
ธรรมานุสติสังขานุสติถ้าเราคิดว่าเป็นอนุสติจบ
ครับ ครับ
ถ้าจะไปห้องมันก็
ครับ
แต่คิดว่าคิดอคติไม่จบ
ผู้ใหญ่บ้านพวกอะไร
คือคือมองได้สองอย่าง
นี่
แล้วแต่แล้วเราเราก็ห้ามมุมมองของญาติโยมไม่ได้เหมือนกัน
ตอนหนูไป
ใช่
ครับ
ตอนนั้น
เรามุมมองมุม
หนูไม่มีเงิน
เราเจตนาอย่างนี้เขาจะมองเจตนาของเราไปอื่นเราก็ห้ามเขาไม่ได้
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เออเพราะฉะนั้น
เขาบอกว่าคุณขายไม่ได้
เป็นสิทธิส่วนบุคคล
ครับ
นะแต่ว่าถ้าไปพูดผิดพูดพลาดพูดไม่ตรงไม่ใช่มันก็เป็นวิบากกรรมของใครของมัน
เป็นกรรมของใครของคนคนนั้นอีก
กรรม ใช่กรรมต้องเป็นของใครของมันกรรมต้องมีสองอย่างหลวงปู่โตท่านกรรมเดียว
ครับ ครับผม
กรรมดีอยู่บนกรรมชั่วอยู่ล่างเราจะเลือกทำกรรมอันไหนล่ะ
ครับ
อ่ากุศลกรรมก็คือกรรมดีอกุศลกรรมก็คือกรรมไม่ดีกรรมชั่ว
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็กรรมใครกรรมมัน
คือคือคือถ้าใครจะวิจารณ์อะไรก็คือ
เรื่อง
มองว่าเป็นกรรมใครกรรมมัน
ใช่มันเป็นสิทธิแต่ถ้าผิดพลาดมากๆเขาก็ฟ้องร้องกันไหม
ครับ
ถ้าผิดที่ไปล่วงล้ำก้ำเกินสิทธิส่วนบุคคลก็โดนฟ้องกัน
ครับ
นะแล้วก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนเราไม่สามารถไปห้ามความคิดของใครได้
ครับ
ให้คิดเหมือนเราหมดก็ไม่ได้
ครับ
นะ อันนี้เป็นความคิดส่วนบุคคล
ครับ
นะ
พระอาจารย์ครับพระอาจารย์อยู่ในรูปแบบของคณะสงฆ์สองยุคเลยยุคแรกตอนที่มาบวชใหม่พระเจ้าวาดเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือเป็นใครก็ที่อยู่เก่าก็เป็นเจ้าวาดแต่ปัจจุบันนี้เจ้าวาดไม่ได้ละต้องเรียนหนังสืออาจารย์มุมมองว่าตรงนี้ยังไงครับ
มันก็ดีส่วนหนึ่งอย่างเป็นการพัฒนา
ครับ
นะปัจจุบันเราก็ ยุคพระที่จะสงเคราะห์ญาติโยมเนี่ย นั่งกรรมฐานสวดมนต์ไหว้พระมันเป็นกิจวัตรของเราอยู่แล้วอันนั้นเราทำอยู่แล้วแต่ถ้าเราไปเพิ่มเติมเรื่องการศึกษาเราเรียนมันมันจะออกนอกไปนะเรียนในกรอบในเรื่องของ มหาลัยสงฆ์เนี่ยเป็นที่ยอมรับมหาลัยมหามหาวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยนะ
ครับ
มันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกไปเรียนเพื่อต่อเติมเสริมความรู้ให้เจ้าวาดวัดนั้น
ครับ
เพื่อจะได้มีคุณภาพมีศักยภาพ ในการบริหารจัดการวัด ในการบริหารจัดการองค์กรชุมชนของตัว
ครับ
ก็ไม่ได้เรียนไปเรียนทางโลกนี่เพราะทางโลกพระไปเรียนไม่ได้ปัจจุบัน
ครับ ครับ
ถ้ามหาลัยส่งเรียนได้มีกฎหมายใหม่ออกมาแล้วไปเรียนมหาลัยของทางโลกได้
ครับ พระอาจารย์ครับเรียนมหาลัยสงฆ์ได้เพื่อนเป็นพระเยอะไหมครับ
โอ้ก็เท่านั้นเลย แล้วก็มีขอก็รับคารวะคารวะน้อย
ครับ
ก็เจ้าวาดเท่านั้นที่ไปเรียน
ครับ
ไม่เจ้าวาดก็รองเจ้าวาด
ครับ
เจ้าคณะตำบลอะไร
ตรงนี้ทำให้เราประสานงานกันเยอะขึ้นไหมครับ
ก็ดีมันมีการสามัคคีนะ
ครับ
มันได้เห็นกันเราด้อยเรื่องนี้เราก็ไปคุยกับท่านท่านเก่งเรื่องนั้นท่านก็แนะนำเราไปสนทนากัน
ครับ ครับ
มันเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กัน
ครับ
เปิดวิสัยทัศน์ของเจ้าว่าเพื่อจะให้มันอยู่ในโลกนี้ได้
ครับ ครับ
นะก็โลกนี้ปัจจุบันมันพัฒนานะโยมนะแต่ก่อนมันมีตะเกียงมีเทียน
ครับ ครับ
นะก็ปฏิบัติธรรมกันไปก็ไม่ต้องทำปัจจุบันโอ้เทคโนโลยีอะไรต่างๆมันเพิ่มขึ้นแต่พระเราก็ต้อง
ครับ
นึกถึงความเป็นพระของเราไว้มันก็จะได้ไม่ออกไปสู่ทางโลก
ครับ
เรียนแล้วกลับมาพัฒนาไม่ใช่เรียนแล้วให้ไปศึกษาลาเพศ
ครับ
ถ้าไปอย่างนั้นโยมก็ต่อว่าทำไม่ได้
ครับ
เรียนแล้วไม่ใช่ศึกไปไปทำงานแข่งกับญาติโยมเลย นะเราเรียนแล้วเพื่อมาพัฒนาวัดเราชุมชนของเราก็ถือว่าเป็นการต่อยอด เจริญพร
นี่นะครับข้อคิดประวัติดีๆประวัติของพระอาจารย์สมคิดนะครับชื่อมาคล้องกับสมคิดพระครูถาวร พระอาจารย์ครับทำไมถึงชื่อพระครูถาวร
อ๋อ ชื่อชื่อเนี่ยก็คือ เป็นเจ้าวาดมีงานคณะสงฆ์งานหกด้านแล้วเนี่ยก็จะ สมัยก่อนก็จะมีเรื่องการ ยกขึ้นมาแล้วก็ขอการแต่งตั้ง
ครับ
พระที่คุณทำคุณงามความดีในพระพุทธศาสนาชุมชน ก็ได้รับการแต่งตั้งฉันชื่อพระสมคิดถาวโร
ครับ
ถาวโรก็คือ นามเนี้ยนะ
ฉายาฉายาถาวโร
ใช่ฉายาถาวโรนามนี้ก็ได้รับพระราชทานแต่งตั้งชื่อเป็นพระครูถาวรกาญจนธรรม
ครับผม ครับ
นะปัจจุบันนะเพราะพระจังหวัดกาญต้องลงกาญจนธรรมทั้งหมดเลย
ครับ
ก็จะเรียกว่าพระจังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
ก็เป็นที่มาที่ไปว่าพระครูถาวรกาญจนธรรมปัจจุบัน
ครับผม
อ่า
อ่าวัดนี้เนี่ยถ้าจะติดตามผลงานพระอาจารย์ผมดูผลงานพระอาจารย์ทางเพจเฟซไหนครับ
เฟซบุ๊กวัดหินแท่นลำบาชีแล้วก็
ครับผม
อีกเฟซบุ๊กหนึ่งก็คือวัดหินแท่นลำบาชีลูกศิษย์ตั้งถวาย
ครับผม
อยู่แค่นี้เห็นหมดผลงานอะไรที่ทำไป
พระอาจารย์ครับการใช้สื่อพวกนี้มีประโยชน์ต่อวัด
สงเคราะห์ชุมชน มีประโยชน์ถ้าเราใช้เป็นประโยชน์ก็มีแต่ต้องลงเรื่องของสิ่งที่มันเป็นประโยชน์
ครับ ครับ
ถ้าพระเราไปลงสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ก็โดนโจมตีแล้วก็ผลสะท้อนกลับมาก็ไม่ดีต่อคณะสงฆ์
ครับ
ใช้ยังไงทุกอย่างมีคุณและโทษอยู่ในตัวทั้งหมด
นี่นะครับข้อคิดดีๆของพระอาจารย์สมคิดนะครับกราบนมัสการครับผม
อ้าวเจริญพร